โหดจัด เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งต้น แค่นี้ไม่มีปัญหา ซุ่ม ไปอีกหนึ่ง
โค้งสุดท้ายของฤดูกาล สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่อีกเช่นเคยครับ มาครับมื้อนี้พามาเมืองหน้างานโหดๆอีกครับ อัปเดตอะไหล่แต่งพร้อมพี่น้อง หลังจากติดบัตรบูทเข้าไปนะครับแล้วก็ ออกข้อท่อใหม่ครับ แต่ก่อนมันง่ำโพด ท่อแต่ก่อนมันง่ำกว่านี้นะครับ ผมไปเฮ็ดใหม่ให้มันได้องศาขึ้นอีก แต่ก่อนสิอยู่จังซี่พี่น้อง ผมก็ไปดัดขึ้นใหม่ แล้วก็ติดตั้งวัดบูทครับ แล้วงานเบิดงานฝนนี่ก็สิเอาไปเช็คระบบใหม่นะพี่น้อง เฮ็ดม้วนคานใบมีดม้วน ฝากระโปรงที่บุบนะครับ ไปเฮ็ดสีใหม่แล้วก็สิติดสติกเกอร์ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเคก็หายเบิดแล้ว 9540 เฮาก็เริ่มลอกแน่นะครับ สั่งมาเรียบร้อยพี่น้อง สติกเกอร์เหลือแต่เฮ็ดสีฝากระโปรงใหม่แล้วก็สิติดใหม่ครับ นี่ครับ วัดบูทก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจังสิมารีวิวให้เบิ่งคลิปหน้าพี่น้อง ตอนบิวรถแล้วพุ่นนะครับ ประมาณ 10 ปอนด์ครับผม สิได้เฮ็ดคอนโทรลใบมีดใหม่อีกรวมเบิดละ ตอนนี้ก็ 2,800 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ รถ 2 ปีหน่อยๆ นี่ครับ มาวันนี้เข้าสู่หน้างานม้างโพนครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ ฝนก็ดีซะเหลือเกินครับ หม่องโฮงก็โฮง หม่องแห้งก็แห้งครับ แต่ก็ถือว่าดีครับ หม่องไง ซุ่มเบิดซุหม่องตอนนี้ นี่โพนขามพี่น้อง สิออกให้เพิ่นได้อยู่บ่แล้วครับ รับจบไป 4,500 ครับ มาฮอดหน้างานบางบ่ายโมงนี่ครับ มื้อเช้าไปปรับเคลียร์ลิงให้มันให้เพิ่นนะครับ ช่วงนี้งานเคลียร์ลิงเฮาก็มีแน่นะครับ ปีนี้ เคลียร์ลิงจากแมคโครก็เหมาไปที่ 6,000 บ่ครับ ก็เรียกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง มาลงหน้างานตรงนี้ ถ้าแล้วตรงนี้ก็สิได้เงินหมื่นเทื่อแรกนี่นะครับ ของปีนี้ <laughs> ที่สิได้มื้อละหมื่น ถ้าแล้วได้อพี่น้อง เพิ่นบ่แล้วก็บ่ได้ คือสิแล้วอยู่ดอกครับ ม้างโพนแล้วก็ไปไล่ไฮ่นาไฮ่เก่าซื่อๆ ไฮ่ลุ่มพู้นครับ มีกกล้วย กะ พอแล้วให้หน้ากะสิไปล้มกองดินให้เพิ่นอีก80รถนะครับตีเป็นรถละ30ก็สิเงิน 2,000 กว่าบาทพี่น้อง ก็ไปไถให้มัน2ไร่ครับ เขียวขึ้นเลยพี่น้องช่วงนี้โค้งสุดท้ายต้องฝ่าวเฮ็ดเอาครับ รถหน่อยผมก็อังครับคิวยาวเป็น10มือเลยครับผมงานไถปั่น รถใหญ่กับพ่อรถใหญ่พี่น้องพวกสีไถให้ปลูกมันห้องเจ้าของกับห้องกระปลูกได้หาไร่ครับอีกหาไร่ก็ยังทันได้เฮ็ดหยังอยู่ ก็จะเอาไมโครเขาขุดต่อให้มันเดี่ยวนะครับก็สิไปเอารถใหญ่เข้าไปไล่แล้วก็ลงหาง ยกล่อง ออกไปแล้ว2ต้นพี่น้องกก สะแบงมาครับกับกก เอียงนะพี่น้องลงซื้อละ ต้นยังกระสร้างมันออกไปละ กะเหลือโพ่นใหญ่ครับโพ่นขาม จักปีบุระพี่น้องต้นนี้มันสิหลายปีเติบอยู่บ่ครับแต่สมัย แต่ปูแต่ยาพุ่นละเพิ่นก็สิเฮ็ดออกเป็นไร่เป็นนาครับบ่มั่งก็บ่ได้เขาห่มเขาห่มน้ำมาซื้อพี่น้องเอ้ย เสียเบียร์เฮาก็สิท้ายทำให้ครับ EP นี่ให้เพิ่นท้ายทำให้นะครับผมก็สิมีหน้าที่ขับรถ เปลี่ยนกันน้ำสร้างเรียบครับสร้างเรียบกับจ่าเอกก็เปลี่ยนกันขึ้นรถหน่อยรถใหญ่น้ำกันนี่นะครับ เอาเขาเรื่องเลยพี่น้อง เริ่มทำการแสดงครับผมบานนี้ โค้งสุดท้ายแล้วครับฝ่าวเฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่ได้ เดี๋ยวคำยำขึ้นครับนอน5 ทุ่ม 6 ทุ่มคู่มือ แต่งรถด้วยพี่น้องว่ามันยังดอกเมื่อคืนนี่ก็ไปไถให้ได้6 ไร่หรือ5 ไร่นะครับ หอด5 ทุ่ม เมื่อวานนี่ก็ได้เงินอยู่ประมาณ 6-7 พันครับยืน ประมาณนี้แหละพี่น้องเมื่อได้มันก็จังได้เมื่อน้ำเขาครับส่วนมากก็บ่ค่อยมีแล้วครับยืนพื้นแค่5-6 พัน 7,000นี่นะครับประมาณนี้ น้ำมันก็เหีดไปมื้อละ 2,000ครับผม3 มื้อหมื่นครับเฮ็ดงานตอนนี้รถหน่อย 1,100ต่อมื้อรถใหญ่ 2,000ต่อมื้อครับ บางเทื่อก็พันเปิ้นคือกันครับรถหน่อยก็ยืนก็3 มื้อเบิด10,000ครับค่าน้ำมันช่วงนี้ งานไทยเฮาก็ยังบ่ได้เงินนะครับพอไปปั่นก็สิไปไล่เก็บเอา พอได้มาหาเติมน้ำมันส่งหวดน้ำเนี่ย ซอยผีใหญ่เฮาครับ ใครแต่ว่าคันหน่อยว่ามีงวดครับผม เอาให้เสียเบียร์ท้ายทำให้ครับบาทนี้ฝนก็สิมาเพราะฝนพูน หน้าปลาหน้าดง ใครแต่เป็นดินทราย
แรงจัดครับ เจ้าเวทเขียว หลังจากต้นไม้ออกไป2 ต้น รากไม้ โอ้โหดได้ใจ ไอ้หนุ่มเวทเขียว นี่แหละของแท้ครับ โคตรโหด โอ้ เบรกอยู่กับไม้แล้วอะ โอ้ เรียบร้อย สุดจัด เวทเขียวๆนี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ ไม่หมด ให้สามบ่ ไม่แน่ใจว่าใส่ไฮหรือว่า โอ้ให้หนึ่ง โอโลไม่บอกผิดโอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเกียโลเกียโล เอา ไปกันต่อ <laughs> กกขามกกปักไงพี่น้องเอ้ย แค่นี้ไม่มีปัญหา สำหรับตัวแรงของเรา